ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คือเรื่องความรู้เรื่องสี นะคะ เป็นสื่อการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดย KruSakul ทิพย์ใจชุ่มนะคะ ไปเรียนรู้กันเลย อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องเรียนรู้เรื่องแม่สีก่อนนะคะ เราต้องรู้จักแม่สีก่อน ก็จะมีอยู่ 3 สีนะคะ สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองนะคะ ต่อไปนะคะ วงจรสีค่ะ วงจรสีจะมีอยู่ 3 ขั้นนะคะ สีขั้นที่ 1 สีขั้นที่ 2 และสีขั้นที่ 3 นะคะ อย่างแรกเลยสีขั้นที่ 1 ดูจากภาพข้างล่างเลยนะคะ สีขั้นที่ 1 คือแม่สีนั่นเองนะคะ ได้แก่สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ตามภาพเลยนะคะ มีอยู่ 3 สี ต่อไปนะคะ สีขั้นที่ 2 นะคะ ก็คือแม่สีที่นำมาผสมกัน โดยอัตราส่วนที่เท่ากันจะทำให้เกิดสีใหม่อีก 3 สีได้แก่ สีแดงนะคะ ผสมกับสีเหลืองได้สีส้ม อย่างนี้เลย สีแดงผสมกับสีน้ำเงินจะได้สีม่วงนะคะ สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินจะได้สีเขียวนะคะ ตามภาพเลยนะคะ ต่อไปสีขั้นที่ 3 คือสีขั้นที่ 1 ผสมกับสีขั้นที่ 2 ในอัตราส่วนที่เท่ากันเหมือนเดิม แล้วก็จะได้สีเพิ่มอีก 6 สีนั่นเองนะคะ สีแดงนะคะ ผสมกับสีส้มได้สีส้มแดง สีแดงผสมสีม่วงได้สีม่วงแดง สีเหลืองผสมกับสีเขียวได้สีเขียวเหลือง สีน้ำเงินผสมกับสีเขียวได้สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงินผสมกับสีม่วงได้สีม่วงน้ำเงิน สีเหลืองผสมกับสีส้มได้สีส้มเหลืองนะคะ ตามภาพเลยนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นมาก็มีสีเขียวเหลือง ส้มเหลือง ส้มแดง ม่วงแดง ม่วงน้ำเงิน แล้วก็ เขียวน้ำเงินนะคะ ตามภาพนี้ตัวอย่างนี้เลย สีขั้นที่ 3 เนาะ ต่อไปนะคะ วรรณะของสีจะมีอยู่ 2 วรรณะนะคะ มีทั้งวรรณะร้อนและวรรณะเย็นนะคะ สีโทนร้อนก็จะทำให้รู้สึกร้อนนะคะ สีโทนเย็นก็จะทำให้รู้สึกเย็น ซึ่งในวงจรสีเนี่ยจะมีสีม่วงกับสีเหลือง ที่เป็นได้ทั้งวรรณะร้อนและวรรณะเย็นนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะจัดกลุ่มให้อยู่ในสีใด การใช้สีในวรรณะเดียวกันจะทำให้รู้สึกกลมกลืนกัน แต่ว่าถ้าใช้ต่างวรรณะจะทำให้เกิดความแตก นะคะ และการใช้ในวรรณะใดๆนั้นเกิดขึ้นอยู่กับความต้องการหรือจุด มุ่งหมายของงานนั่นเองนะคะ อันนี้คือภาพตัวอย่างเนาะในการแบ่งครึ่งสีในวงจรสีนะคะ ก็จะแบ่งจากตรงนี้เลยสีม่วงกับสีเหลืองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงทำให้สีม่วงเนี่ยกับสีเหลืองเนี่ยอยู่ได้ทั้งสองวรรณะเลยนะคะ ตามภาพเลย อันนี้คือสีที่เราแบ่งวรรณะแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ สีคู่ตรงข้ามหรือสีตรงข้ามนะคะ จะเป็นสีที่มีค่าความเข้มของสีที่ตัดกันอย่างรุนแรง ในการปฏิบัติไม่นิยมมาใช้ร่วมกันนะคะ เพราะจะทำให้แต่ละสีไม่สดใสเท่าที่ควร การนำสีตรงข้าม มาใช้ร่วมกันอาจจะทำให้ได้ดังนี้เลยนะคะ 1นะคะ มีพื้นที่ของ สี1มาก อีกสี1น้อยนะคะ 2 การผสมสีอื่นๆลงใน สีใดสีหนึ่งหรือทั้งสองสีนะคะ 3นะคะ ผสมสีตรงข้ามลงไปในสีทั้งสองสีนั่นเองนะคะ จากภาพเลยนะคะ นี่คือภาพตัวอย่างของสีคู่ตรงข้ามเนาะ สีแรกเลยนะคะ สีแดงผสมกับสีเขียว ไม่ใช่ค่ะ สีแดงผสมอยู่ตรงข้ามกับสีเขียวนะคะ สีม่วงนะคะ สีม่วงแดงนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับสีเขียวอ่อนนะคะ เห็นไหมแล้วก็สีม่วงนะคะ จะตรงข้ามกับสีเหลืองนะคะ ม่วงน้ำเงินจะตรงข้ามกับ ส้มเหลืองนะคะ ส่วนสีน้ำเงินจะตรงข้ามกับ สี เหลืองส้มนะคะ ส่วนตรงนี้เลย สี เขียวน้ำเงินนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับสีม่วงแดงนะคะ นี่เลยตามภาพเลยนะคะ ต่อไปนะคะ น้ำหนักของสี น้ำหนักของสีคือน้ำหนักอ่อนแก่ของสีเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำหนักอ่อนแก่ของสีขาวและสีดำนะคะ ปรากฏการณ์ของธรรมชาติจะพบว่ามีความ แก่อ่อนของสีระดับ 3 จะมีวัตถุ 3 มิติจะประกอบไปด้วย สีของแสงและเงา คือประกอบด้วยสีอ่อนแก่หลายระดับนั่นเองนะคะ ดังนั้นในธรรมชาติซึ่งมีวัตถุ 3 มิติจำนวนมาก เมื่อสัมพันธ์กับแสงและเงา ย่อมปรากฏความอ่อนแก่ของสีสีเดียว ความอ่อนแก่ของสีหลายสีมีน้ำหนักแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้คือภาพตัวอย่างเลย จะมีความเข้มไปหาอ่อนหรือ เข้มสุดไปหา อ่อนนะคะ จะมีตามภาพนี้เลยนี่คือตัวอย่างเนาะ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันอีกทีก็เปิดภาคเรียนหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอสวัสดีค่ะ